เฮเศรษฐีทั่วไทย
เอาละครับวันนี้คุณสุพลเนี่ยวันนี้เราอยากมาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังกันเนี่ยวันนี้มาแข่งเกมกันด้วยครับเจอกับลูกชายคนเล็กของผม
ได้ครับนะ ไม่เคยแพ้ใคร
นะ
อย่างนั้นเลยฮะ
อ่าชนะตลอด
คุณแน่ใจนะ
ครับผม
วันนี้แหละน้อง
จัดมาพี่เบล
ถ้าเกิดคุณแพ้สุพลคุณต้องให้สุพลขี่หลังออกจากฉากเลยนะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
อ่าเกมในวันนี้ฮะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ เราจะมีชื่อย่อเป็นอักษรย่อ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะต้องตอบให้ถูกต้องพูดเป็นชื่อนักร้องออกมา
อ่า
ชื่อเล่นของนักร้อง
ครับ
มอม้าเอ้ยไม่ใช่มอม้าสิมีหลายตัว
ไอ้หลายตัวหลายตัว
มีโจทย์หนึ่งโจทย์สองนี่ได้ไปคนละโจทย์ละ
ได้
ผมเป็นคนตรวจสอบ
ครับ
อ่ะสองสายนะฮะที่ศูนย์ สอง หก เก้า แปด สอง เก้า สี่ตอนนี้มารอแล้วน้องขวัญเนี่ย เลือกไว้แล้วว่าเชียร์พี่เบลเพราะน้องขวัญเป็นเด็กมีรสนิยมนะฮะ
ครับผม อ่าเอาเอานะ
ส่วนไก่เนี่ยไก่เลือกไม่ได้จริงๆถ้าไก่มีโอกาสไก่ก็ไม่เลือกนิกกี้ ตอนนี้เนี่ยไก่เนี่ยแบบถุยน้ำลายใส่จอเลยว่าได้นิกกี้แต่โอเคไม่เป็นไร
จ้าจ้าจ้า
เอานะฮะแต่ใครจะเริ่มก่อนคุณจะ
พี่เบลก่อนแล้วกัน
คุณเริ่มก่อนนะ
โอเค
พี่พี่พี่เบลก่อนดีกว่า พี่เบลก่อนไหมหรือผมก่อนก็ได้
เออ อ่ะนิกกี้ให้นิกกี้
อ่าผมก่อน
นิกกี้ก่อนนิกกี้ก่อน
เริ่มก่อน
ได้
ไก่อยู่ในสายนะ
สวัสดีครับไก่ สวัสดีครับ
เอาขวัญก่อนขวัญก่อน
เอาได้
ครับผม
ขวัญ
ค่ะ
ขวัญนะ
อ่า
อ่า
หนึ่งนาทีนะค่อยๆคิดช้าๆนะ
ค่ะ
ค่ะมา
โอเค จับเวลาฮะ
ดอเด็กครับขวัญ
นักร้องอ่ะดอเด็กกองเนี่ย
ไดโดฟินค่ะ
ได้เดอะฟิตถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
อ่าถูกต้องปอปลาครับ
ปามี่ค่ะ
เอ
อ่าต่อเต่าครับ
อ
ข้ามค่ะ
ข้ามข้าม
ลอลิงครับลอลิง
ล้อลิ
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
ฮะ
เละเละโดนแล้ว
ออ่างออ่าง
อ๋ออ่างออฟปองศักดิ์ค่ะ
เอ
อ๋อ
อ
รอเรือ รอเรือ
ข้ามค่ะ
เออนอนหนู
นอหนู นอหนู
ข้ามค่ะ
เวลายังมีต่อเต่าต่อเต่า
ต่อเต่า
เอ่อ
ต่อเต่าอ่ะเป็นวงบอดี้ส
ต่อเต่า
พี่ตูนค่ะ
แลมเออ
อ่า
กว่าจะถูกค่ะ
ออ่างออ่างอะไรยังออ่าง
เอาอ่าง ลอลิงลอลิง
ลอลิงอะไร
เอ่อ
เฮ้ยหมดเวลาโถ่เฮ้ย
ถ้าเละแพ้ผม
ได้ไปทั้งหมดนะฮะสี่คนสี่คะแนน
แพ้ผมแพ้ผม สวัสดีครับคุณไก่ครับ
อ่าเอาไปเลย
คุณไก่ครับสวัสดีครับ แป๊บนึงนะครับตอนนี้ไก่หายนะครับ
สี่สี่นี่ไก่ไก่ส่งเสียงมาแล้วจะบ้าเหรอ
มา
สี่คะแนนเนี่ยผมบอกได้เลยว่านิกกี้เนี่ยสองสามก็หรูแล้ว
ครับผม
ผมว่าผมเกินผมว่าผมเกินเพราะผมน่าจะชนะพี่เบลสุพลในวันนี้
อย่างนั้นเลยฮะ
ครับผม
อ๋อเชิญเข้ามาแล้วก็มาทับถากถางเขาทับถมเขาเงี้ยนะฮะ
ชนะแน่นอน แต่เมื่อกี้คุณขวัญก็น่าจะตอบได้นะเมื่อกี้ก็ใบ้ไปเยอะนะ
อ่ะ
แต่คุณ
อ่า
ทีนี้
ขวัญเนี่ยตอบผิดตลอด
ไก่มาหรือยังฮะ งั้นส่งเป็ดหรือนกหรือ
เอาไม่ไม่เป็นชื่อชื่อคนไม่ใช่สัตว์
หรือห่านมาก็ได้ เออเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ชื่อคนไม่ใช่สัตว์นะครับแล้วเร็วๆนะครับคุณไก่สวัสดีครับ
มาแล้ว
จะบ้าเหรอฮะ
อ้าว
สวัสดีครับอ้าวยังไม่มาไก่สวัสดีครับไก่อยู่อยู่ในสายได้ไหมฮะ อ่านี่ครับรายการสดมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหม
ไก่ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
นี่คือเสน่ห์ของรายการสดนะครับ
ถ้าจะสั่งส้มตำมากินรอกันเลยทีเดียว
นะครับ ศูนย์ สอง หก หก เก้า
ผมจับเวลาถ้าเกิดผมอีกนาทีนึงเนี่ยไก่ไม่มาเนี่ยผมถือว่านิกกี้แพ้บายเลย
แปดสองเก้าสี่เร็ว เอาได้มา มันอาจจะไก่ไม่มาหรือสายมีปัญหาตอนนี้
ไม่ไม่ฮะมันเป็นเรื่องของเวรกรรมมากกว่าถือว่าชนะไปเลยนะตอนนี้ขวัญแช่งแล้วขอให้สายพังพินาศแบบนี้ไป
เออ
อ่ะรับสายใหม่กันเลย
ได้ไหม
มายัง
ก็ได้ฮะ
มาแล้วครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
อืม
สวัสดีครับ อย่างนี้ไหมหรือว่า
ระหว่างนี้เรารายการทีวีเราต้องขยับตัวตลอดเวลา
อย่างนี้ไหมหรือว่า
เพื่อให้เกิด action
ผมเล่นเองเอาไหม
ฮะ
ผมน่าบอกใบ้มาผมตอบชื่อนักร้องเองเอาไหม
เออ
อย่างนั้นเลยฮะ
อ่า
เฮ้ยคุณถือว่า
อ้าวเมื่อกี้คิดมาแล้ว
ถ้า
คุณก็ซ้อมแล้วสิฮะ
นี่วะ
เงินเงินผมให้ฝั่งพี่เบลก็ได้
งั้นผมไม่ต้องผมไม่ต้องคุณจะต้องมากกว่าคุณสามโจทย์
ได้
โอเค
แต่ผมขอแค่ชนะก็พอเอาว่า
อ่า อ๋อนี่อยากชนะมาก
ได้
ตอนเด็กๆโดนครูพละลวนลามเหรอฮะ
ไม่
ทำไมถึงเป็นเด็กดูเด็กเด็กมีปมด้อย
ใช่ครับเอาว่าแต่แต่ทุนทำกินเนี่ยผมให้ฝั่งพี่เบล
โอเค
อ่าได้แต่ผมขอเล่นชนะ
อ่าฮะ
มาผมเล่นเองนะฮะผมเล่นเองนะครับ
ฮะต่อฮะฮะ
มา
จับเวลานะฮะ
ครับ
ขอละครัง
ขอละครังข้าม
ฮะ หอคู่
ข้าม
รอจุฬา
ข้าม
อะไรคุณความสามารถอยู่ตรงไหนเนี่ยมอมะมอมะ
น้าว ฮะ
มอมะ
ใหม่เจริญบุระ
เออ
อ่า
ไม่หอยเย็บ
ไม่หอยหีบ
ไม่หอหีบม้าม้าออนภา
มาเป็นนักร้องไรบ้า
มัมละคนอีกมัมละคนอีก
บ่ เอ
อ่า
อเอาซะโบราณนี่เล่นชื่อเมียเก่าเลยนะเนี่ย
นะนะเร็วเร็ว
บอใบไม้
บอใบไม้เออบอใบไม้เบลสุพลอ่ามา
เออ ชอช้าง
ชอช้างชอช้างแช่มแช่มลำ เร็วเร็วสาวเร็วเร็วเร็ว
ซอโซ่
ซอโซ่
ยากตัวไหนซินซินวุฒิไง
นั่นมันชินนั่นมันชินข้าม
ซินใครก็เรียกว่าซินซินวุฒิทั้งนั้น
ข้ามข้าม
เอ
เอ๊
อ
โกงผมอะ
กี่อันวะ
โกงอะไรอ่ะ
โกงอะ
เฮ้ยทำไมคุณเป็นเด็กใจแคบอย่างเงี้ย
ขอตะคู่โอ้โห
พอนกก็มีไง
ใครขอตะคู่
ใครครับนะ
อ่า
ใคร
พี่ฮี่เดอะสตาร์
มันนี่มันนี่
อ่ะไปดูกันเลยมาฮะน้องขวัญมาเออ
มา อ่านะครับ
รุ่นทุนทำกินสามพันบาทนะครับเริ่มต้นจากนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอครับ
สาหร่ายเถ้าแก่น้อย
สกอตเพียวเร่
โออิชิกรีนที
ซุปเปอร์กาแฟสูตรผสมอารมณ์ดีครับ
แอดไวแหล่งรวมไอที
เจลล้างหน้าแผ่น anti comedone สูตร oil control คุณขวัญเลือกเลยครับ
เปอร์กาแฟละกันค่ะ
อ่าซุปเปอร์กาแฟนะครับสามพันสามพัน
โอ้โห
ลงชุนลงชุน
เอ้า
แห้วฮะ
โอ้ ย
ถือว่าให้น้องขวัญนะซ้อมน้องขวัญเนี่ยซ้อมก่อน
อ่า โค้ชขวัญโชคดีมากเลยนะ
ไม่โน้นนี่คือซ้อมไงอันนี้เอาจริงเลยให้ขวัญเอาจริงเลยฮะมาฮะ
ค่ะ
ฮะ
เออเอาเป็นแลคตาซอยค่ะ
แลกตาซอยนะฮะ
แล้วจะซอยละ
นี่
สองพันบาท
สองพันบาทนะฮะ
ขอบคุณค่
ดีด้ว นะครับคุณขวัญครับมาเฉลยป้ายกันหน่อยนะฮะอ่ะ
ฮะ อ่ามาดูฮะเดี๋ยวจะหาว่ามีสามพัน
ฮอต ครับฮอนด้าฉลองครบรอบตอนนี้สามปีแล้วนะครับ
อยู่นี่ฮะ
สามพัน บาทนะฮะเท่าแก่น้อยนะครับ
ครับ
หนึ่งพัน สกอตเพียวเด้ สองพัน นะฮะโอชิกรีนที
แทน anti comedone ฮะ
หนึ่งพัน นะครับ
นี่ฮะอันนี้แอดไว้แหล่งรวมไอทีนะฮะดีเดี๋ยวผมจะเปิดป้ายแอดไว้แหล่งรวมไอที
นะครับ อ่า
ดูนะฮะแอดไว้แหล่งรวมไอทีนะฮะโอเคพร้อมนะฮะโอเคฮะผมต้องเน้นนิดนึงฮะหนึ่งหนึ่งพันบาทฮะโอเค
ครับผมครับผม น่า เป็นลูกเจ้าของห้างเลย
อาจจะสับสนแอดไว้เนี่ยหนึ่งพันบาทฮะโอเคฮะ
เออพี่เบลเชิญครับมา เอส เอ็ม เอสมือไว
ลูกค้าผมลูกค้าผมลูกค้าผม
เอาล่ะลูกค้าหน้าเอสเอ็มเอส
ลูกค้าผมฮะ
มือไวได้เฮบายและกระซอยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สอง เก้า เฮเฮ
ซอยมือไว้ได้เฮนะฮะเฮยกบ้านฮะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองแปดฮะแปดสองเฮเฮ
นี่ ยี่ห้าองศาอ่ะพี่เบลวันนี้ฝากอย่างยิ่งใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับพี่
ครับ
ฮะ
ครับก็ฝากซิงเกิลใหม่ครับต่างคนต่างเหนื่อยนะครับตอนนี้มิวสิกวิดีโอออกแล้วฮะ
ครับ
ก็ถ้าอยากจะดูแบบ เอช ดี คมชัดก็ไป
ครับผม
search ใน YouTube ดูได้เลยครับผม
อ่า
ครับ
ครับแล้วก็ฝากอัลบั้ม Good Afternoon ด้วยยังมีอีกหลายเพลงที่อยากจะให้ทุกๆคนได้ลองฟังนะครับ
ครับ ครับผมรหัสดาวน์โหลดครับพี่
อ่าทุกเพลงครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่ง เอ้ยงงเลยดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งหนึ่งสามแล้วกดโทรออกครับผม
นะครับ
คุณเบลสุพลเนี่ยเป็นคนที่รักความปลอดภัยมาก
ครับ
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 ใส่หมวกกันน็อกสายคาดยังอยู่เลยเห็นไหม
จอนเขา
จอน
เอาละฮะ
เป็นเป็นคนจรจัด
จอนนั้น
อ๋อ
เออจรจัดจรจัดคนจรจัด
เออเอาละเฮสเตชันพรุ่งนี้กลับมาพบกันฮะ
ครับผม
เราสามคนลากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
เออ